ยิงใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับ Kru.MettFishing-เบาะอือลือนะครับ วันนี้ก็มีนี่ครับ เจ้าตัวนี้ครับ นี่ คือปืนยิงปลาครับผม ที่ DIY ขึ้นมาครับ ง่ายๆนะครับผม คลิปจริงๆคลิปนี้นะครับผมที่เป็นคลิปทำนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับผมลงไว้แล้วอยู่นี่นะ สามารถกดเข้าไปชมตรงนี้ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้ละ นะครับ คลิปทำนะครับ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็ จะเป็นไม้ครับผม อันนี้จะเป็นไม้สักนะ ไม้สักอย่างดีเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ยางนะครับผม ยางทั่วไปนะ ยางยิงหนังติ๊กทั่วไป แล้วอันนี้จะเป็น ของหนังติ๊กเหมือนนะ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ไผ่ครับ ส่วนนี้เป็นไม้ไผ่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ3เส้นที่เอามาทำไว้นะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะครับผม นี่ฮะ สวยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ราคาถูกครับผม ประหยัดมาก ซื้อแค่ตัวนี้ครับ หมดไปแค่ 20 บาท เห็นไหมครับผม ขวดน้ำที่ผมตั้งไว้นะฮะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อนนะ ขวดน้ำตรงนู้นนะฮะที่ผมตั้งไว้นะ นี่นะ ใช้เส้นเดียวพอนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนยิงปลาขนาดเล็กนะ แล้วก็ใส่ตืดเรียบร้อยนี่ฮะ ก็ดึงขึ้นมา จึ๊บ นี่ครับผม ขึ้นลำเรียบร้อย ลองยิงดูนะฮะ ลองยิงดู นี่ครับ ระยะการยิงใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับนี่ นี่ฮะ เอาไว้ยิงปลาเล็กนะครับผม ปลาใหญ่ไม่แนะนำนะฮะ อันนี้ก็สำหรับ DIY นะ เอาไว้ยิงปลาเล็กทั่วไปนะ สบายๆครับ นี่ฮะ สวยแล้ว อีกสักรอบก็ได้ อีกสักรอบครับ จึ๊บ โอเค ตั้งไว้ ปรับมุม นี่ครับผม เนี่ย ขวดจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ไม่ครับผม ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ นี่ ส่วนวิธีการทำนะถ้าสนใจนะผมสามารถเข้าไปดูด้านนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะที่ผมแปะไว้นะครับผม วิธีการทำนะ โอเคครับยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปนำปลาที่ไหนครับเพราะว่าไม่ว่างนะ โอเคครับผม very good ฮะ